สวัสดีครับช่วงนี้พบกับช่อง biw ba เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Mio นะครับ ตัวเก่านะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ นี่ครับ Mio ครับ รถอยู่ร้านช่างโอ๊ตนะครับเอามาให้รีวิวอีกแล้วนะครับ ดูรอบๆกันครับ เด็ดอยู่ครับเด็ดเด็ดเด็ด รวมๆก็มีเสน่ห์เหมือนเดิมครับ ก็ดูครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เก็บสภาพครับสวยๆครับ Mio สีน้ำเงินครับ มีปลอกแฮนด์นิดนึงครับ หน้าไม้เบิกใหม่ครับ เบิกใหม่หมดครับ มีน็อตไทเทครับไล่เก็บน็อตไทเทครับ ร้านช่างโอ๊ตสามแยกมีชัยครับ เก็บหมดครับ เก็บสภาพรถครับ ดูชุดหน้าครับ ดูชุดหน้าครับเน้นเดิมครับชุดหน้าครับ ก็จะมีความดาวครับ ความดาวสวยๆครับ ชุดเฟรมเบิกหมดครับเบิกใหม่หมดครับ เบาะ ของอะไรไม่รู้ครับ บอยใช่ไหมครับไม่รู้ครับ เก็บงานสวยๆครับเบิกใหม่ทั้งคันครับ ก็มีฝากันร้อนครับยามาฮ่า สีลุงครับ ก็จะมีท่อผ่าตลาดครับ ท่อผ่าตลาดสามรูครับ ก็จะมียาง มิชลินครับ มิชลิน คันนี้ เด็ดอยู่ครับคันนี้เด็ดเด็ดครับ รถไทยดีครับ มีก็จะมี โช้คนะครับ แก๊สซี่ครับ สวยๆครับ คันนี้ ดูครับ เฮ้ยอะไรแป๊บๆครับ โอ้ ทีเด็ดครับทีเด็ดครับ คาบูครับคาบูแดดคาบูแดดมั้งครับ ดูข้างในครับ ยางมิชลิน ลายอะไรครับ ไม่รู้ครับสวยจริงครับวันนี้ เบิกใหม่หมดครับ มีขาตั้งเลดครับ โอ้เด็ดสุดครับ รัวๆครับ ก็มีเท่านี้แหละครับที่มารีวิวให้ดูครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่ออะไรครับ รอตั้งกล้องนะครับ ใส่ไปคันเลยเชียว ใส่ไปคันเลย ก็มีอะไรบ้างครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง biw ba ครับ